ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วโรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะ โรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด บ้านเขาชันโต๊ะ ตำบลวิสัยเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มีบุคลากรครูจำนวน สิบเจ็ด คน ปัจจุบันมีนายวิทยาทิพย์มงคล ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะ ได้เข้าร่วมโครงการวิถีพุทธ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนได้ดำเนินการกิจกรรมภายใต้อัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการของโรงเรียนวิถีพุทธ มาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะ มีพระพุทธรูปประจำโรงเรียน เพื่อให้นักเรียน ครู ผู้บริหาร และผู้ที่มาเยี่ยมชมได้สักการะบูชา และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนทั้งโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะ มีป้ายพุทธศาสนสุภาษิต หลักธรรมคำสอน ข้อคิดเตือนใจ เพื่อให้นักเรียนได้ปฏิบัติตาม และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เป็นคนดี คนเก่งของโรงเรียน และสังคมต่อไป โรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะ มีห้องพระพุทธศาสนาไว้เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรม เช่น การนั่งสมาธิ การสวดมนต์แปล รับฟังธรรมจากพระครู และกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนวิถีพุทธ นอกจากนี้ในห้องพระพุทธศาสนายังมีป้ายหลักธรรมที่เกิดจากกิจกรรมเด่นของโรงเรียน เช่นหลักไตรสิกขา อิทธิบาทสี่ หลักอารักขสัมปทา เป็นต้น ภายใต้วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้บริหารโรงเรียน ทำให้นักเรียนคณะครูผู้บริหาร ผ่านธรรมศึกษาระดับชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก ตลอดจนได้รับผลงานในด้านคุณธรรมจริยธรรม นักเรียน คณะครู ตลอดจนผู้บริหารได้เข้าร่วมกิจกรรมทางด้านวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องในโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ อาคารเรียนของโรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะมีความสะอาด และมีบรรยากาศที่ร่มรื่น อาคารเรียนหลังนี้เป็นอาคารเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนวิถีพุทธของโรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะ วันนี้ขอนำเสนอห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยมีคุณครูจุฑารัตน์ทัพแสงสี เป็นคุณครูประจำชั้น ภายในห้องเรียน จะมีป้ายสัญลักษณ์ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อให้นักเรียนได้เคารพ เทิดทูน และสักการะ ให้นักเรียนรู้จักเป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นผู้มีศีล สมาธิ ปัญญา ตามหลักไตรสิกขา ห้องสมุดของโรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะได้จัดสถานที่และกิจกรรมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ให้นักเรียนได้ทำความดี และให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามคุณธรรมพื้นฐาน แปด ประการ สภาพทั่วไปของโรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะ โรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะมีบรรยากาศที่ร่มรื่น สะอาด ปราศจากขยะ และมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักความสะอาด และห่างไกลจากอบายมุข รู้จักความประหยัด อดออม ใส่เสื้อขาวเข้าฟังธรรม นำทำบุญ นั่งสมาธิ รักษาศีลห้า พาสวดมนต์แปล นี่คือคำขวัญของโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำของโรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะ แสงธรรมนำทางสว่างจ้า แสงธรรมนำชีวาสว่างสดใส แสงธรรมนำชีวิตนำจิตใจ แสงธรรมทำให้คนเป็นคนดี โรงเรียนบ้านเขาชันโต๊ะขอขอบคุณค่ะ